สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่กำลังมองหาอีโคคาร์สุดน่ารักกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นเจ้าตลาดอีโคคาร์มากๆเลยนะฮะราคามือสองนี่ก็แข็งมาอย่างยาวนานนะฮะวันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะแล้วก็ไมล์ก็ถือว่ายังน้อยด้วยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบห้า Suzuki Swift ตัวท็อป หนึ่งจุดสองห้า อาร์ เอ็กซ์ ไม่ แปดหมื่น Suzuki Swift นะครับอีกหนึ่งสุดยอดรถเก๋งอีโคคาร์มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่สมัยยุครถคันแรกนะครับแบรนด์ของเขานะโอ้โหสมญานามว่าราชารถเล็กค่ายนี้เขาเก่งแต่รถเล็กนะรถใหญ่ไม่ทำใหญ่ๆไม่เล็กๆเอานะฮะวันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยฮะคันนี้เลย สองพันสิบห้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสองห้า อาร์ เอ็กซ์ Auto ไม่ แปดหมื่น โมเดลผลิตปี สองพันสิบห้า แท้เลยราคารถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวท็อปแล้วเป็นรุ่นพิเศษ อาร์ เอ็กซ์ ด้วยรถบ้านมือแรกมือเดียวฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับแต่ก็ตามอายุ แปด ปีกว่าๆเรื่องของการเก็บสีเคมสงเคมสีอะไรมันต้องมีกันบ้างจากเจ้าของเดิมนะฮะวันนี้ที่เห็นนี่คือเราเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าเลยนี่คือสภาพที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูพร้อมกันฮะสภาพสวยใสขนาดไหนมีอะไรต้องเก็บงานอีกหรือเปล่ามาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าครับ ลายกริดสวยๆสีดำด้านนะครับโลโก้สุดน่ารักนะครับไฟหน้า ได้โปรเจคเตอร์ครับสำหรับตัว อาร์ เอ็กซ์ โคมไฟก็ยังสวยยังใสใช้ได้ เหลืองเบาๆนิดหน่อยเดี๋ยวขัดให้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวอ่ะ อาร์ เอ็กซ์ มันพิเศษยังไงมันพิเศษตรงเนี้ยมันมีสเกิร์ตให้นะครับในตัวรอบคันแบบนี้เลยนะครับ สีสันเจ้าของเดิมก็อาจจะเคยเคลมสีเก็บมาให้เราแล้วบ้างนะครับเป็นบางชิ้นวันนี้เอามาดูฮะอย่างแรกเลยฝากระโปรงรอยใหญ่ไม่มีแต่รอยขนแมวเพียบเลยนะครับผสมกับขี้นงขี้นกอะไรเนี่ยเต็มไปหมด ดูแล้วชิ้นนี้สมควรแก่การทำสีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเข้าอู่สีเก็บฝาโปร่งให้ นะจ๊ะส่วนกันชนดูแล้วน่าจะขัดได้นะครับขนแมวมีบางๆเบาๆไม่ถึงกับน่าเกลียดดูแล้วไม่เด่นไม่ชัดกันชนขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวภาพรวมแถบขวาสีสันเจ้าของเดิมนะฮะให้เรามาแบบนี้เลยมีขนแมวหลงเหลือบ้างเบาๆแต่ไม่เด่นไม่ชัดดูแล้วขัดได้เพราะฉะนั้นแถบนี้ก็ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับ ขอไปเฮ้ยอย่างบางนะครับ บางมากนี่นะขนมงขนแมวนิดหน่อยขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะฮะมีสเกิร์ตให้รอบคันตามสไตล์ตัว อาร์ เอ็กซ์ มือจับได้ Smart Entry ด้วยมีฟิล์มมาให้จากเจ้าของเดิมเรียบร้อยเลย กระจกข้างนะฮะมีถลอกมีสะเก็ดเบาๆก็ขออนุญาตแต้มให้ละกันนะฮะนิดเดียวไม่น่าเกลียดแต้มสีไป หลังคาดูแล้วโอเคใช้ได้ล้างขึ้นมาก็โอเคไม่น่าจะต้องทำอะไรแล้ว ขอไปยังบางนะฮะก็ไปตามนี้ได้เลยนะครับ มาต่อล้อแม็กกันเลยครับตัว อาร์ เอ็กซ์ ก็จะได้ล้อแม็กสีเทาอลลอยแบบนี้เท่ๆนะฮะอาจจะมีถลอกบ้างเบาๆ แต่ไม่ถึงกับน่าเกลียดหรอกนะปล่อยได้ปล่อยตามธรรมชาติดีกว่านะเพราะว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังดูดี ส่วนยางเป็นกู๊ดเยียร์เจ้าของเดิมให้มานะฮะกู๊ดเยียร์เบอร์ หนึ่งแปดห้าห้าห้า อาร์ สิบหก ปียางก็ถือว่าโอเคไม่เก่า ปลายปี สองพันยี่สิบสอง โอ้โหดอกยังเหลือเยอะครับดอกลึกดอกเต็มดอกสวยผมว่าอีกสามปีได้สบายๆนะครับล้อหลังนะฮะรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับอีโคคาร์หลังนี่จะเป็นดัมเบรก แม็กหลังโอเคหน่อยนะถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะแม็กหลังขวาเรียบร้อยเลย ส่วนยางก็ ใช้ได้นะครับกู๊ดเยียร์ ปลายปียี่สิบสองดอกลึกดอกเต็มดอกสวยดอกคมดอกนิ่มสามปีได้แน่นอนนะครับ โครงสร้างกันต่อฮะ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็สวยแห้งเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เสากลางขวากันบ้างขอบยางดึงออกมาแล้วโอ้โหถือว่ายังเหนียวครับไม่ค่อยมีใครดึงเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกด้านในครับ น็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเก่า เสาหน้าขวาฝั่งคนขับครับเม็ดอาร์คสวยงาม นะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะด้านหลังกันต่อเลยนะครับตัว อาร์ เอ็กซ์ ก็จะมีสปอยเลอร์มาให้เราเท่ๆแบบนี้ในตัวนะครับ นะสปอยเลอร์ดูแล้วก็โอเคใช้ได้ด้านบนก็มีขนแมวนิดหน่อยแต่ดูแล้วขัดได้นะฮะเดี๋ยวขัดให้แล้วกันนะครับ กระจกนะฮะเดิมๆหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน กระจกมีมอกไม่แน่ใจนะครับรุ่นนี้ <laughs> ไม่ไม่แน่ใจว่าของ Swift หน้าตาเป็นยังไงนะน่าจะเป็นแบบนี้แหละมอกนะฮะกระจกเดิมของ Swift หน้าตาแบบนี้ไฟท้ายตัว อาร์ เอ็กซ์ นะฮะก็จะมีลวดลายที่ ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะจะมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัว อาร์ เอ็กซ์ เองนะครับ ฝาท้ายสีสันเรียบร้อย สติกเกอร์เดิมๆโรงงานยังอยู่ดีนะครับไฟท้ายสองฝั่งสวยใสใช้ได้นะครับกันชนหลังโอเคเรียบร้อยดีมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยสองจุด มีชุดแต่งให้รอบคันนะครับมีถ้อยเสียหลอกมาให้คู่หนึ่งเท่ๆนะครับอ่ะเปิดมาดูด้านหลังกันนะฮะเปิดมาแล้วนะครับด้านหลังก็มาแบบน่ารักน่ารักนะครับตะเข็บด้านหลังเดิมๆครับแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่เคยครับไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะฝาโปรงหลังน็อตเดิมครับไม่เคยถอดไม่เคยขยับตะเข็บ แห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามซ้ายขวาเหมือนกันนะครับฝาท้ายเดิมๆนะฮะ เดิมเดิมฝาท้ายเดิมหมดครับแห้งแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะอ่ะมีแผ่นบังสายตาเดี๋ยวถอดเก็บก่อนจะได้ดูง่ายๆนะครับ ด้านหลังนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระก็น่ารักครับ กระทัดรัดไม่ใหญ่มากนะตามสไตล์รถเล็กด้านขวาก็จะมีช่องเก็บแม่แรง นะครับ นี่โครงสร้างด้านในยังสวยแห้งเดิม ใช่เหรอใช่ช่องเก็บแม่แรงเหรอ ใช่ไหม แล้วแม่แรงอยู่ไหนอะ <laughs> อยู่ไหนครับเนี่ย อ้าวเดี๋ยวหาให้นะฮะไม่รู้อยู่ไหนแต่รุ่นนี้ต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่า รถใหม่โรงงานไม่ได้ให้ล้ออะไหล่มาครับรุ่นนี้จะเป็นชุดซ่อมยางนะครับ ผมด้านล่างโอเคพอใช้ได้นะเปิดมาแล้ว ด้านล่างนะครับนี่อ๋ออยู่นี่ขออภัยแม่แรงอยู่นี่นะอุปกรณ์ชุดซ่อมยางนะอยู่ตรงนี้รุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่นะไม่ต้องทวงนะโรงงานให้มาแบบนี้นะฮะ พื้นล่างจริงๆต้องบอกว่ายังแห้งนะฮะสวยเดิมนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะผิวพรรณแห้งๆเดิมๆโรงงานแต่มีบุ๋มนิดหน่อยครับด้านในแจ้งให้ทราบนี่นิดหนึ่งนะมีบุ๋มนิดหนึ่งนะแต่นี้เราไม่แนะนำให้ไปทำอะไรแล้วนะครับเพราะว่าผิวเขาค่อนข้างแห้งค่อนข้างเดิมใช้ได้ มีบุบเข้ามานิดหนึ่งแต่ด้วยความที่มันอยู่ด้านในและมันมีกันชนบังอยู่เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้งานอะไรแล้วนะเดี๋ยวผิวมันจะกลายเป็นพ่นมาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดูไม่ดีเพราะฉะนั้นคันนี้ขออนุญาตขายแบบเดิมๆดีกว่าบุบนิดหน่อยช่างมันนะอยู่ด้านในอันนี้แจ้งให้ทราบไว้เฉยๆนะครับ ภาพรวมแถบซ้ายกันต่อสีสันนะครับวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยนะครับ ก็ใช้ได้นะฮะมีขนแมวบ้างบางๆนิดเดียวเนี่ยไม่น่าเกลียดด้วยความเป็นรถสีดำมันก็อาจจะดูแลยากนิดหน่อยนะครับแต่วันนี้ผมว่าแถบนี้ ขัดให้ละกันนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าผิวเขาบางนะครับผิวเขาใส เขาบางตามอายุครับแปดปีกว่าขนแมวต้องมีกันบ้างนะครับมีสเกิร์ตให้รอบคันเรียบร้อย นะครับมือจับ Smart Entry สองฝั่งฟิล์มมีให้จากเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากกระจกข้างก็มีไฟเลี้ยวฝั่งนี้สีโอเคเรียบร้อยหน่อยนะครับล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ แม็กหน้าก็คล้ายๆฝั่งนู้นเลยคือถลอกบ้างเบาๆ แต่ไม่เยอะครับช่างมันไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าเกลียดปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับยางกู๊ดเยียร์ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ได้ยางก็ถือว่าสภาพยังค่อนข้างดีนะครับดอกลึกดอกสวยดอกเต็มใช้กันได้อีกหลายปีส่วนล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับคู่หลังนี่พอๆกันเลยซ้ายขวาคือสวยนะครับคู่หน้านี่รอยมีรอยคู่หลังไม่ค่อยมีรอยนะคู่หลังโอเคหน่อยยางกู๊ดเยียร์ปลายปียี่สิบสองดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้ได้อีกแน่อีกสักสามปีได้นะครับประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์ค อยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมตัวเลขตัวอักษรคมๆนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้าย ผลิตประเทศไทยนะ Suzuki Thailand นะครับ เลขเครื่องรุ่นนี้จะเป็น เค สิบสอง บี เอส นะครับตัวถังจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส เอช แซด สี่ ลงท้ายด้วย หนึ่งหกเก้าเจ็ดสามศูนย์ นะครับ เสาหน้าซ้ายนะฮะขอบยางโอ้ยเหนียวจังเลยไม่ค่อยมีใครดึงเม็ดอาร์คเอ๊บสวยงามตลอดทั้งแถบซอกในก็เดิมเดิมเดิมน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ ภาษีหมดกรกฎากลางปีไปตามนี้นะครับยังเหลืออีกหลายเดือน กระจกมีมอกเดิมๆโรงงานเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้จะเป็นสเปค Eco Car นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี พร้อมเกียร์ ซี วี ที นะครับ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับเติมได้ถึง อี ยี่สิบ ด้วยอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบแปด โลลิตรครับคันนี้ใหม่แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตรเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับรุ่นนี้ดูเลขตัวถังง่ายมากเปิดมาปุ๊บอยู่ซอกขวาเลย เอ็ม เอ็ม เอส เอส แซด ซี นะฮะลงท้ายด้วย หนึ่งหกเก้าเจ็ดสามศูนย์ คมๆแบบนี้เลยแก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยขยับไม่เคยถอดเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามซอกในน็อตเดิมทุกตัวนะครับส่วนคานขวาจะเป็นเหล็กสีดำนะฮะก็เดิมๆมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยแชสซีมองลงไปสวยแห้งเดิมคานหน้าเดิมหมด น็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยน็อตเดิมทุกตัวครับไม่เคยถอดเลยนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเราจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้คานซ้ายก็เป็นเหล็กเช่นกันเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดซอกในน็อตเดิมไม่เคยขยับแม้แต่ฝากระโปรงน็อตก็ไม่เคยขยับไม่เคยถอดแม้แต่ตัวเดียวผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทนะครับรุ่นนี้จะต้องเป็นสีเทาขุ่นๆด้านในนะครับ ไม่ว่าตัวรถท่านจะสีอะไรแนวซิลิโคนฝากระโปรงเดินตรงแนวเดิมจากโรงงานน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยขยับแถมเลขเครื่องให้หน่อยละกัน เค สิบสอง ลงท้ายด้วย หนึ่งหกเเก้าแปดศูนย์ อะไรสักอย่างนะ เครื่องเดิมแน่นอน เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ตามสเปคนี่เป็นเบาะผ้านะครับ อีโคคาร์จะให้เบาะผ้า ที่เห็นนี่คือเราเห็นว่ามันก็หลายปีแล้วไม่ต้องซักหรอก หุ้มใหม่เลย ผมใช้หนังเทียมสีดำได้สีแดง นี่มันจะได้เข้ากับความเป็นวัยรุ่นนะครับ โทนสีดำผสมสีแดงนะให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้สวยใหม่สะอาดแน่นอนนะครับ แผงประตูก็เช่นกันที่เท้าแขนของเดิมจะเป็นผ้าเราหุ้มใหม่เลย ส่วนที่เหลือนี่เป็นของเดิมโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไร เป็นงานพลาสติกล้วนๆเลย ยังสวยดูดีนะครับ ส่วนฟิล์มเป็นของเจ้าของเดิมให้มาคือไฮคูลก็ยังดูดีใช้ได้ขอบคุณมาก ด้านหลังฟิล์มก็ยังใช้ได้นะครับไฮคูลมีตัวอักษรญี่ปุ่นให้น่ารักน่ารักด้วยนะฮะ อ่ะแผงประตูด้านหลังก็สวยเช่นกันนะครับ แต่ห้องโดยสารต้องเรียนตรงๆว่ามันเป็นอีโคคาร์นะครับ ใครจะไปคาดหวังเรื่องความกว้างคงไม่ใช่ เน้นความคล่องตัวเน้นความกระทัดรัดเบาะเราหุ้มให้ใหม่ เพราะฉะนั้นสวยใหม่สะอาดแน่นอนนะครับเบาะหลังนะครับ มันเอนได้แค่นี้แต่ว่าที่พิเศษหน่อยก็คือมันพับแบบแยก หกสิบ สี่สิบ ได้นะฮะ อาจจะไม่ได้ถึงกระราบสนิทเหมือนพวกแจ๊สหรือ เอช อาร์ วี นะ แต่มันเอาลงได้ประมาณนี้นะ แล้วถ้าแผ่นบังสายตาถอดเก็บไว้บ้าน ก็เอามาขนของได้ พอสมควรนะครับ ก็ใช้ได้อ่ะด้วยความเป็นรถทรงวัยรุ่นนะ เอายางแรกหัวกระแทกเลย ใครตัวสูงๆนั่งด้านหลัง ต้องบอกว่าไม่ค่อยเหมาะนั่งประเดี๋ยวประดาวได้นั่งต่างจังหวัดก็อาจจะไปมีเมื่อยมีเหน็บกินกันบ้างนะครับ ตัวหมอนก็ดึงขึ้นได้นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ถูกประเภทนะครับ นี่คือรถอีโคคาร์เน้นขับในเมืองใครตัวยาวๆมีปัญหานะ อันนี้บอกคนขับผมถอยมาสุดนะ มันก็เลยยันเข่าผมนิดนึง แต่ถ้าใครที่แบบด้านหน้าเป็นผู้หญิงขับก็เลื่อนขึ้นไปหน่อยก็โอเคนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้กว้างนะครับ นะอ่ะแต่สภาพนี่โอเคนะ เราหุ้มเบาะให้ใหม่นะฮะอ่ะ ถ้าเบาะด้านหน้า เผื่อแผ่กันคนข้างหลังก็พอได้นะครับ แต่เพดานออกมาเตี้ยตามสไตล์อีโคคาร์นี่ถ้าขึ้นหลังเต่าผมอาจจะมีรายการหัวกระแทกเพดานนิดหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้ แผงประตูนะใช้ได้สวยนะครับ เรียบร้อยฟิล์มไฮคูลสวยๆ ประตูหน้าซ้ายเรียบร้อยนะไม่มีริ้วไม่มีรอยฟิล์มไฮคูลก็ยังสวยเบาะสวยทุกตัวอยู่แล้วเพราะเราหุ้มให้ใหม่นะครับ สวยเลยลองขับกันกุญแจนี่ยังเหมือนกันนะครับ เป็น immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ เป็นปุ่ม start start ขึ้นมาแล้วไมล์ แปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ โอ้โห ถือว่าไมล์น้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับอายุ ได้แอร์ดิจิตอลนะครับ อันนี้เหมือนตัว จี แอล เอ็กซ์ เลย นะครับ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอล มีแอร์ auto ด้วย ปรับทิศทางก็ดิจิตอลนะครับ ก็เรียกว่า full option สำหรับแอร์ แล้วก็เย็นสบายหายห่วง คอนโซลด้านหน้านะครับ เจ้าของเดิมมีติดเซ็นเซอร์หลังเพิ่มมาให้ก็ขอบคุณมากนะครับ งานพลาสติกครับ คอนโซลสวยเลยครับ เนียนกริบ ถุงลมคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส วัสดุต่างๆ สวยงามมากนะครับ หน้าจอครับมาแบบคลาสสิกนะครับ รุ่น อาร์ เอ็กซ์ ปี สิบห้า ให้มาก็เป็นจอแบบนี้เดิมๆ ติดรถมาจากโรงงาน ยังเล่นได้ตามปกติเล่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้ โอเคใช้ได้นะครับด้านล่างมี ยู เอส บี มาให้ พร้อม power outlet อีกหนึ่งนะครับอึ๊บแอะมีช่องวางของร่องวางแก้วน้ำให้นะครับ เกียร์นี่เหมือนกันครับ หน้าตาเหมือนกันเลยท็อปไม่ท็อปนะ หน้าตาแบบนี้หมดนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะ ก็ใช้ไม่ยาก คอนโซลเกียร์คันเกียร์อะไรก็ยังสวยดูดี เบรกมือก็ตามสไตล์เก๋งเล็ก ตรงกลางก็วางแก้วได้อีกหนึ่ง สอง สองแก้วนะ โดยประมาณนะฮะนี่สายอะไรครับเนี่ย เจ้าของเดิมให้สายอะไรมาก็ไม่รู้ เอ ยู เอ็กซ์ แน่เลยนะ สาย เอ ยู เอ็กซ์ พวงมาลัยอ่า เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วนะครับ ตัว อาร์ เอ็กซ์ นี่จะมีแป้น Paddle Shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยได้ด้วย นอกจากนี้จะมี Cruise Control มาให้ด้วย นี่เท่เลยนะครับ นี่เฉพาะตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ถึงจะมีพวก Multi Function Cruise Control อะไรให้ โลโก้สวยนะครับ วัสดุต่างๆ ดูดีเลย รวมถึงตัวพวงมาลัยนี่จะมีความแตกต่างคือจะใช้เป็นหนังแท้เลย สีดำสวยๆ ได้สีเทาแบบนี้เลยนะครับ ปรับได้เอ่อกี่ทิศทางลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังได้สี่ทิศทางเลยครับ เยี่ยม กระจกไฟฟ้าสี่บานที่คนขับเป็นออโต้หนึ่งบาน central lock มีให้นะฮะ กระจกข้างปรับด้วยไฟฟ้า เดี๋ยวก่อน ปรับด้วยไฟฟ้านะฮะ แล้วก็พับด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่สุดยอดนะ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ โอเค กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับ ด้านบนเจิมเบาๆ ตามสไตล์รถบ้านมีกันบ้าง ตรงกลางมีไฟให้อีกหนึ่งดวง เพดานสวยใช้ได้นะครับ เป็นสักหลาดสีเทายังดูดี ที่บังแดดฝั่งขวามีกระจกให้ ฝั่งซ้ายก็ไม่มีเรียบๆนะครับพลาสติกยังไม่แกะอ่านี่ดูทรงแล้วขับคนเดียวนะครับ นี่ดูแล้วสาวโสดแน่นอนนะครับ ขับคนเดียวนะ เกะซ้ายมีอะไรให้เรามาดูกันปั๊บอย่างแรก แฟ้มมีให้นะฮะ เปิดมาแล้ว คู่มือมีให้เรียบร้อย สมุดเข้าศูนย์มีให้เรียบร้อยนะครับ สี Super Black Pearl เลยเหรอโหดำมุก Super Black นะ Super Black ออกรถครับ กุมภาปี ห้าแปด หรือ สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับ สีดำมุกครับ Super Black Pearl เลขเครื่อง เค สิบสอง บี เอส หนึ่งหกเก้าแปดศูนย์เก้า ตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส เอช แซด สี่ เจ็ดสอง อะไรเนี่ย หนึ่งห หกเก้าเจ็ดสามศูนย์ เดี๋ยวนี้เขาก็ออนไลน์เข้าคอมหมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นในเล่มมันก็ดูได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ นะ แต่ก็ดูแล้วน่าจะดูแลรถดีอยู่นะฮะ ตอนปี หกห้า นี่ก็เข้าศูนย์ไปตอน เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเอง เช็คระยะไปไกลละแสนห้านะฮะ ก็เข้าตลอดเข้าทุกรอบนะฮะ อ่ะสำเนากันบ้างนะครับ คันนี้มือเดียวผู้หญิงขับนะฮะ ผ่อนกับไฟแนนซ์เสร็จก็เป็นชื่อเขาเลยนะ โอ้ยังวัยรุ่นอยู่ ปี สองพันสิบห้า นะครับ โมเดลผลิตปี สิบห้า แท้ รุ่น อาร์ เอ็กซ์ แท้เลยนะครับ ป้ายกรุงเทพนะ จดทะเบียนก็ปี สองพันสิบห้า สีดำเดิมๆโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส เอส แซด ลงท้ายด้วย หนึ่งหกเก้าเจ็ดสามศูนย์ เครื่องยนต์ เค สิบสอง พี เอส หนึ่งหกเก้าแปดศูนย์เก้า เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า ไปลองขับกันครับ มาอยู่ท่านี้เราก็ทดสอบความคล่องตัวกันเลยนะครับ รถไซส์นี้คล่องตัวอยู่แล้ว เรื่องการกลับรถในพื้นที่แคบๆ ไม่ใช่ปัญหา นี่คือจุดขายของเขาเลย นี่เราไม่ได้หักพวงมาลัยหมดด้วยนะ ดูสิ เหลือๆเลยเหวี่ยงกันได้เต็มที่เลยเนี่ย ดูเด็ ความคล่องตัวเป็นเลิศครับ อัตราเร่งก็ยังใช้ได้นะฮะ ถือว่าพุ่งอยู่นะครับ ถือว่าพุ่งเลยแหละ เบรกจึ๊กนะช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มนะครับ แอร์เย็นสบาย เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบนะครับ จะขาดก็แค่กล้องหลัง อ้าว เดี๋ยวติดเพิ่มให้ละกันนะครับ เดี๋ยวแถมกล้องหน้าบันทึกไว้ตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันจะมีสองเลนส์นะครับ มีเลนส์ด้านหน้า แล้วก็เลนส์อีกตัวหนึ่งไว้ถอยหลังใช้อยู่บนจอเดียวกันเลยนะครับ แขวนเป็นตัวกล้องแยกออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวแถมให้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่หัดขับนะครับ พวงมาลัยโอเคนะฮะ เบาใช้ได้ ขับขี่ง่ายนะครับ เน้นความคล่องตัวนะครับ แล้วก็รูปทรงมันน่ารัก มันแต่งยังไงมันก็สวย มันก็เท่นะครับ ผมว่าวันนี้ใครเล็งๆอยู่นะครับ น่าสนใจมากๆเลย ราคานี่ลงมาเยอะมากๆ และเป็นตัวรุ่นพิเศษรุ่น อาร์ เอ็กซ์ แล้วได้รถบ้านมือเดียวด้วย แล้วใหม่แค่ แปดหมื่น โลแท้ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคากันไป SUZUKI SWIFT ครับ ชื่อนี้แหมมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะราชารถเล็กครับ วันนี้เป็น Eco Car เรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ อายุรถ แปด ปีกว่าๆ ใหม่เพิ่งจะแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตร เท่านั้นเองครับ วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะฮะ คันนี้เลย สองพันสิบห้า Suzuki Swift ตัวท็อป หนึ่งจุดสองห้า อาร์ เอ็กซ์ ใหม่ แปดหมื่น ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงของเขา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือตัวท็อปสุดเลย และเป็นรุ่นพิเศษ อาร์ เอ็กซ์ เลยนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะ อ่ะ วันนี้ครับราคาสุดน่ารักเลย เหมาะสำหรับคนงบน้อยนะฮะ Walk in ราคาหน้าร้านเนี่ยเราตั้งขาย สองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทแหมราคาก็ถือว่าย่อมเยามากแล้วนะฮะแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษเราลดให้เลยเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะผ่อนเริ่มต้นเบาๆครับสบายๆเจ็ดสิบสองงวดตกเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองหรือวันละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทใครจะดาวเยอะกว่านี้ผ่อนถูกกว่านี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวทักฝ่ายขายมาอีกทีหนึ่งมี warranty ให้อีกด้วยฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ซูซูกิฮะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยฮะสวยน่ารักประหยัดคุ้มๆแบบนี้อย่าช้า add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เลยหยุดถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.